ก็นะครับสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็ อยู่กับผมอีก เช่นเคยนะครับ ก็มาดูน้ำนะครับ ได้ข่าวว่าน้ำมา ก็เลยเดินลงมาดูนะครับ ว่า น้ำมันมาเยอะขนาดไหนแล้วนะครับผมก็ไม่ได้มาตกปลาแต่อย่างใดนะครับ วันนี้ ก็พอดีพี่สาวนะครับมา ตกปลานะครับ เป็นเบ็ด ที่ ทำจากไม้ไผ่นะครับผม เบ็ดซิดนะครับผมบ้านผมเขาเรียกกัน แต่ไม่รู้ว่า ภาคอื่นนะครับเขาจะเรียกว่าเบ็ดอะไรกันนะครับผมอาจจะเป็น ไม่เห็น อาจจะเป็นเบ็ดกระตุก หรือเบ็ด อะไรก็ไม่รู้นะครับผม ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนอ๋อทางนี้ดี นี่ ก็มาอยู่ที่ห้วยแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดู สภาพน้ำกันนะครับ นี่นะครับผมก็จะเป็น สภาพน้ำนะครับ นี่ น้ำก็ลดลงไปแล้วนะครับผม นี่ น้ำลดลงไปแล้ว ตอนน้ำมาก็ไม่ได้มาดูนะครับผมเดี๋ยวเราจะ ไปดูพี่สาวตกปลากันนะครับผมว่าจะได้ปลาหรือเปล่านะครับ ไปดูพี่สาวตกปลานะครับ นี่ ไอ้วะ
กำลังอยู่ประมาณ
ฮะ
กำลังอยู่ประมาณตัวยังไงเด้
เฮ้ย
นั่งปวด
โอ้ตัวยังไงเนาะ
ยังไงเนี่ย
สั่นเลย ปลายังไงปลายังเขาห้อง
ปลาไข่แยง
ปลาขยงนะครับทุกคน นี่
ปลาไข่แยง
เรามาดูใน ข้องกัน
เอาอีกแล้ววะ
โอ้ตัวใหญ่ดิเนี่ยเนาะ
โอ้ที่เราจะกดตัว มาเบิ่งไล่เนียนๆเท่าไหร่
นี่อุ้ย นี่ โคตรปลาขยง ปลาอื่นเขาห้องปลายังครับนี่ นี่
ปลาขยงกันวะ
ใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผม ใต้คลิป โอ้ น้ำเต็มเนาะ ฮะ
มัน
เอ๊ะ กินมือน่ะ
มาได้บางบูบักเตามานี่ก็มือเช้า ช่วงนั้นได้ โดนไปศูนย์
เห็นมั้ยเนาะ เห็นหรือเปล่าครับ ลงสองคันนะครับสองหลัง โอ้ยสั่น ดึง เอ้ยคือบ่ค่อยสัตว์ว่ะ ปั๊บ มาโดนมาเนี่ย
เปลี่ยนหมอ
ไม่กินก็ต้องย้ายพิกัดใหม่นะครับ มันจะที่ด้วยนะโอ้ ยดึงยังแห้ง ก็ถือ ปักเขาให้ ปัก ปักนี่โอ้ยปลาไหลนี่โอ้ยปลาไหล ติดปลาไหล ติดปลาไหลมาดึงกัน เบ็ดเล็กจีหัก ได้ปลาไหลมานะครับดึงเบ็ดเกือบหักเมื่อกี้
ยังขาดจะเรื่องว่ามึงหาว่า
เทคสองครับเทคสองจะเอาเทคสอง ไปลงไปแล้ว
ปวดจังดี
เสร็จ โอ้ถ่ายไปทันเลย ทันนี่นะขนาด
มาท่านอยู่ว่ะ
เนี่ยมึงอยู่ดิยังบ่ทัน ปักมือดิ โอ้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  วันไหนหลายบ่วัน
บ้านได้ซ้ำกันละปลาเค็ง
มีแล้วกันยัง
มื้อนี้พอได้แต่ปลาขะแยง
วันตะเกียงก็ปลาลุดแห้งเลยกี่ตัววัน
ไงโอ้ไง
โอ้ปลา
โอ้ไง
ห่วงปลาผม
ไงล่ะ ปลายังเนี่ย
ปลาหมอปลาเค็ง
ปลาบ้านผมเขาเรียกปลาเค็งนะครับ ภาษาไทยก็ปลาแพทย์ ปลาแพทย์ก็คือปลาหมอนะครับ นี่ อย่างห้า ดึง
มันก็มุดเอารถลง โอ้ยสิเด็ดบ่เผ็ดหรอกคือหวาน
เดี๋ยวมันจูดปืนเนาะ
สงสัยมันป่าใหญ่เขาพระเจ้าข่าวป่าน้อยมันหลบแกว่า
ปลานิน มันสอบมาอยู่นี่นะปลานิน เอา นี่ ขยง
ยังไงเล่นบ่
ขยงอย่างใหญ่ครับ อย่างใหญ่อีกแล้ว มีแต่ตัวใหญ่ๆ <laughs> เอา ปักนี่โอ้ยติด หาย
โอ้ย
ดึงหายดึงหาย
ลากไปใส่ยางคักหนึ่งหากินเมื่อเดี๋ยวสิบ่คักเด้อว่ะ
มัน ยังมันเลย มาเอาเลยเนาะ
แม่นตั่ว
โอ้หนาวเปียกว่ะ มาผู้เดียวเรียนอ่ะ
ผู้เดียวนั่นตั่ว
ก็นะครับผมเดี๋ยวจะพาไปดูเบ็ดน้องนะครับน้องมาตกปลานะครับผม จุดที่เรามาเปิดคลิปกันนะครับ ซื้อลอกอันไหนมาเนี่ย
วิวะ
โอ้ยบอกว่าหมาป่าหมาป่ากับว่าเสือ
โอ้กูว่าดอกมาป้า
ซื้อไหนคันซื้อไหน
ซื้ออยู่คือกันเบิด
ฮะ
ซื้ออยู่พุ่นเบิด
ใจ
อยู่คอนไซ
ตรงเดียวได้ป่ะ
เออ
เอาคือมาซื้ออยู่ท่าสร้าง
บ่ พันถือก็ท่าทางอีก
บ่
1,250นึง
ถือก่อนกันยังว่าว่าเสือ
อีกยอดแกลดราคาอยู่ตามแทน
ไป
ย้ายน่ะอยู่ตลาดหาโรงเรียนลมเก้า
บ่
อยู่จับแทน
อ๋อ
แม่ลอกไป 700
เฮ้ยเนี่ย คือยังไง
ไปต่อให้ที่ว่า
ก็ เดี๋ยวขอ มาดูปลาน้องก่อนนะครับผม นี่ เองลายมันโอ้ ปลาแพทย์ครับผม นี่ ปลาแพทย์ ได้แกงแล้วเนี่ยเนาะ พอแกงแล้วเนาะ พอแกงแล้วด้วยเนี่ย ก็นะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับก็ ต้องขอลากันไปแล้วนะครับผมก็ได้เวลา กลับบ้านแล้วนะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปตกปลาแบบ บ้านๆผมนะครับเสมอมาโดยตลอดนะครับผมขอบคุณจากใจจริงเลยเด้อครับผมจากกันไปแล้วบ๊ายบาย